สำหรับการเปลี่ยนถ่านเครื่องตั้งเวลาของ Rainbird นะครับ ตอนแรกก็เปิด หน้าตู้ขึ้นมาครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการยกเบรกเกอร์ลง พอยกเบรกเกอร์ลงเสร็จแล้วปุ๊บตัวของหน้าจอจะขึ้นว่าเป็น no เอ ซี ก็คือไม่มีไฟฟ้าเข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้ให้เราทำการใช้นิ้วชี้นี้ครับ แงะตรงปุ่มตรงนี้ขึ้นมาครับ แงะแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็ทีนี้ ทำการดึงถ่าน นี้ออกมา โดยเราจะมีเวลาอยู่ประมาณสักหนึ่งนาทีเพื่อที่จะไม่ให้ตัวของเวลามันรีเซ็ตค่าใหม่ พอเราเอาถ่านชุดเก่าออกไปแล้วเราก็ใส่ชุดใหม่ตามลูกศรนี้เลยนะครับ ฝั่ง ขั้วบวกอยู่ฝั่งทางด้านขวามือนี้นะครับ ตามสัญลักษณ์นี้เลย แล้วก็ใส่เข้าไป เมื่อเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ปิดฝาด้วยการปิดฝาเฉียงๆแบบนี้ แล้วก็ค่อย แล้วก็กด ใส่เข้าไป พอใส่เข้าไปแล้วจะดังตึ๊กนิดนึง หลังจากนั้นก็ให้ทำการยกเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ พอยกเบรกเกอร์ขึ้นเสร็จแล้วจะขึ้นเป็นเวลาณปัจจุบันไว้ให้จะเปลี่ยนจากคำว่า no เอ ซี เป็นเวลาปัจจุบัน ถ้าถึง ขั้นตอนนี้เราขึ้นเป็นเวลาปัจจุบันก็คือเป็นปีวันเดือนปีปัจจุแล้วก็เวลาปัจจุบันแสดงว่าเปลี่ยนถ่านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัวของเครื่องตั้งเวลาไม่มีการรีเซ็ตค่าใดๆครับ สำหรับการเปลี่ยนถ่านมีเพียงเท่านี้ครับ